ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ พรีวิวก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเปิดฤดูกาลลิเวอร์พูลปะทะลีดส์ยูไนเต็ด การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล 2020-2021 นัดที่ 1 จะแข่งขันกันในวันเสาร์ที่ 12 กันยายนนี้ เวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยลิเวอร์พูลปะทะลีดส์ยูไนเต็ด สภาพความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีม สำหรับด้านของลิเวอร์พูลนั้นจอร์แดนแฮนเดอร์สันหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาลงฝึกซ้อมกับหงส์แดงได้อย่างเต็มรูปแบบแล้วแต่คาดว่าจะยังคงเร็วเกินไปที่จะให้กัปตันทัพเดอะเรดแมชชีนนั้นออกสตาร์ทเป็นตัวจริงโดยจะมีนาบี้เกตารวมไปถึงจอร์จินิโยไวนาดุมพร้อมทำหน้าที่ในแดนกลางแทนเขา ขณะที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เพิ่งจะกลับมาร่วมซ้อมกับทีมได้ไม่นานหลังชวดโปรแกรมปรีซีซั่นที่ประเทศออสเตรียรวมถึงการรับใช้ทีมชาติอังกฤษ อาจจะทำให้เจอเกนคล็อปตัดสินใจใช้เนโกวิลเลียมประจำการในตำแหน่งแบ็คขวาแทนไปก่อน ส่วนคอสตาซิมิกานั้นยังคงมีอาการไข้และแอนดรูโรเบอร์สันก็จะยังคงออกสตาร์ทในตำแหน่งแบ็คซ้ายเช่นเคย โดยคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลมีดังนี้ลิเวอร์พูลจะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูอาริซงเบเกอร์ กองหลังเนโกวิลเลียม โจโกเมส เวอร์จิลฟานไดแอนดรูโรเบอร์สัน กองกลางจอร์จินิโย ไวนาดุม ฟาบินโย นาบีเกตา กองหน้าโมฮัมเหม็ดซาลา โรเบโต ฟิมิโน และซาดิโอมาเน่ ทางด้านของทีมเยือนอย่างลีดส์ยูไนเต็ดนั้นพลพรรคยุงทองไร้ปัญหาแข้งบาดเจ็บในการประเดิมสนามพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2004 โดยคาดว่าโรดิโก โมเรโนแข้งที่แพงที่สุดเป็นสถิติของสโมสรนั้นจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเช่นเดียวกันกับโรบินคอตปราการหลังคนใหม่ก็จะได้ประจำการในบทบาทเซนเตอร์แบ็กแทนที่ของเจ้าหนูเบนไวท์ โดยคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงของลีดส์ยูไนเต็ดมีดังนี้ลีดส์ยูไนเต็ดจะมาในระบบ 4-5-1 ผู้รักษาประตูเมสลีเอกองหลังเออร์ลิง คอร์ต คูเปอร์ ดัลลาส กองกลาง คอสตา คริส ฟิลิป เออร์นันเดส แฮร์ริสัน กองหน้าตัวเป้าโรดิโก โมเรโน ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมลิเวอร์พูลชนะ 3 นัดเสมอ 1 นัดและแพ้ 1 นัด ส่วนลีดส์ยูไนเต็ดชนะ 5 นัดเสมอ 0 และแพ้ 0 นัด ผลงาน Head to Head ล่าสุด 5 นัดหลังสุดระหว่างทั้งสองทีมลิเวอร์พูลชนะได้ 4 นัด เสมอ 0 นัด และลีดส์ยูไนเต็ดเอาชนะไปได้ 1 นัดครับ สถิติน่าสนใจของทั้งสองทีม 4 เกมนัดเปิดสนามพรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปนั้นลิเวอร์พูลสามารถเก็บชัยชนะได้ 3 นัดเสมอ 1 นัด โดยทุกเกมนัดเปิดสนามนั้นจะมีการยิงประตูกันเกิดขึ้นอย่างน้อย 4 ลูก ซึ่งทางฝั่งหงส์แดงยิงประตูได้อย่างน้อย 3 ประตูในทุกเกม นอกจากนี้ 2 ใน 4 นัดดังกล่าวเป็นการแข่งขันในสนามแอนฟิลด์ โดยพวกเขาสามารถทำประตูทิ้งห่างทีมคู่แข่งได้อย่างน้อย 2 ประตูก่อนจบครึ่งแรกอีกด้วย หงส์แดงไร้พ่ายในเกมเหย้าบนเวทีลีกสูงสุดมาแล้ว 59 นัดติดต่อกัน ชนะ 48 เสมอ 11 นัด รวมทั้งยังมีสถิติคว่ำทีมน้องใหม่ติดต่อกัน 17 เกม โดย 13 เกมในนั้น เป็นการเอาชนะด้วยผลต่างอย่างน้อย 2 ประตู และยังมี 12 เกมที่พวกเขาเอาชนะโดยการรักษาคลีนชีทเอาไว้ได้ นอกจากนี้ 10 นัดจาก 12 นัดดังกล่าว พวกเขายังสามารถยิงประตูได้ทั้ง 2 ครึ่งเวลาอีกด้วย ส่วนลีดส์ยูไนเต็ดนั้นจะประเดิมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นครั้งแรกในรอบ 16 ปี โดยพวกเขาเป็นทีมที่มีค่าเฉลี่ยการเสียประตูต่อเกมน้อยที่สุดในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพ รวมทั้งยังเข้าป้ายคว้าแชมป์ด้วยการเก็บชัยชนะ 6 นัดรวด โดยเสียไปเพียงแค่ 2 ประตูเท่านั้น โมฮัมเหม็ดซาลาห์จอเป็นแข้งเรดแมชชีนคนแรกที่ยิงประตูในเกมเปิดหัวพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 4 ฤดูกาลติดต่อกัน ถ้าหากเจ้าตัวสามารถสังหารสกอร์ใส่ลีดส์ยูไนเต็ดได้ในเกมนี้ กุนซือลีดลั่น ทีมยูงทองนั้นพร้อมดวลกับลิเวอร์พูลแล้ว มาเซโล บิเอลซาลั่น มีแผนรับมือเกมเยือนลิเวอร์พูลเสาร์นี้ พร้อมเปิดใจถึงอนาคตของตนเองกับสโมสร มาเซโล บิเอลซา กุนซือของลีดส์ยูไนเต็ด ทีมน้องใหม่หน้าเก่าในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้น ยืนยันว่าตัวเขาจะคุมทัพยูงทองในฤดูกาล 2020-2021 นี้อย่างแน่นอน หลังพาทีมเลื่อนชั้นกลับมาเล่นในลีกสูงสุดได้เป็นครั้งแรกในรอบ 16 ปี พร้อมยืนยันว่าตอนนี้ ทัพยูงทองนั้น พร้อมแล้วสำหรับการฟาดแข้งกับลิเวอร์พูลที่สนามแอนฟิลด์ในเกมนัดแรกของฤดูกาล 2020-2021 ที่จะแข่งขันกันในค่ำคืนนี้เวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ก่อนหน้านี้อนาคตของบิเอลซ่านั้นยังคงไม่แน่นอน หลังเซ็นสัญญา 2 ปีเข้ามาคุมทีมในช่วงซัมเมอร์ปี 2018 และมีเงื่อนไขขยายสัญญาได้อีก 1 ปี อย่างไรก็ตามล่าสุดทางลีดส์ยูไนเต็ดได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่า สโมสรได้ต่อสัญญากับบิเอลซ่าต่อไปอีก 1 ปี โดยก่อนหน้าที่จะแข่งขันกับลิเวอร์พูลในค่ำคืนนี้ กุนซือชาวอาร์เจนไตน์ได้ออกมาเปิดเผยว่า ผมจะทำงานในฤดูกาลนี้อยู่ที่ลีดส์ยูไนเต็ดต่อไป ทุกอย่างได้ทางออกแล้ว มันชัดเจนแล้วว่าผมจะอยู่ที่นี่ต่อไปในฤดูกาลนี้ ทั้งนี้บิเอลซ่ายังพูดถึงเกมนัดเปิดสนามพรีเมียร์ลีกที่จะต้องออกไปเยือนลิเวอร์พูลแชมป์เก่าว่า มันจะเป็นเกมที่พิเศษมากๆลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในโลกด้วยระบบที่ยอดเยี่ยมและพวกเขาก็มีนักเตะที่ดีมากๆแต่พวกเราก็เตรียมความพร้อมสำหรับเกมนี้ไว้แล้วพวกเราต้องแสดงออกมาให้เห็นในสนาม มาเซโล บิเอลซากุนซือของลีดส์ยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์ เด็กมันมีของลิเวอร์พูลเล็งตัวเรน่าหลังเจอเก้นคล็อปลั่นอยากได้ หงแดงลิเวอร์พูลกำลังเล็งที่จะคว้าตัวโจวานนี่เรน่ามิดฟิลด์ตัวรุกเลือดอเมริกันของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาร่วมทัพเพราะเจอเก้นคล็อปนั้นอยากจะได้ตัวมาปั้นในสีเสื้อเดอะเรดหลังนักเตะโชว์ทักษะชั้นยอดให้กับเสือเหลืองหลังจากได้เปิดตัวกับทีมชุดใหญ่เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา หงแดงลิเวอร์พูลสโมสรดังของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแสดงความสนใจโจวานนี่เลน่ากองกลางดาวรุ่งพุ่งแรงของเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ เพราะเจอเก้นคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมนีนั้นอยากจะได้ตัวเขามาปลุกปั้นในถิ่นแอนฟิลด์ เรน่าซึ่งเป็นลูกชายของเคลาดิโอเรน่าตำนานแข้งทีมชาติสหรัฐอเมริกาได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงหลังจากนักเตะมีโอกาสได้ลงเล่นเกมเปิดตัวให้กับทีมชุดใหญ่ของดอร์ทมุนด์เมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาด้วยวัยเพียงแค่ 17 ปีเท่านั้น มิดฟิลด์ตัวรุกเลือดอเมริกันมีโอกาสได้ลงเล่นให้กับทัพเสือเหลืองไปแล้วทั้งหมด 17 เกมและซัดไป 1 ประตูในแมตช์เดฟเบโพคาวเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยเขายังเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดเป็นอันดับที่ 3 ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบน็อกเอาท์พร้อมทั้งแอสซิสต์ให้กับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ในเกมที่เสือเหลืองเอาชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงไป2-1 สำหรับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้เพิ่งจะเซ็นสัญญาคว้านักเตะมาร่วมทีมได้แค่1คนเท่านั้นซึ่งนั่นก็คือคอตาซิมิการ์ดแบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติกรีซเท่านั้นในช่วงซัมเมอร์นี้โดยยานอาเก้ฟอร์ทอฟเหยี่ยวข่าวชาวนอร์เวย์เชื่อว่าเจอเก้นคล็อปกำลังเล็งที่จะดึงตัวเรน่าจูเนียร์มาปลุกปั้นกับเดอะเรด ผมคิดว่าลิเวอร์พูลกำลังแสดงความสนใจเป็นพิเศษกับนักเตะดอร์ทมุนด์ แน่นอนว่าทั้งโจวานนี่เลน่านักเตะชาวอเมริกันและเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ด้วย อดีตหัวหอกของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและเดอะโบโรมิดเดิลสโบรกล่าว สื่อเผยลิเวอร์พูลเดินหน้าคว้าหอกดาวรุ่งของอันเดอร์เลชร่วมทัพ เฮดนิวบลัดสื่อชื่อดังของประเทศเบลเยียมเผยลิเวอร์พูลทีมดังจากอังกฤษนั้นกำลังเดินหน้าเจรจาเพื่อขอซื้อตัวเชเรมี่โดกูกองหน้าดาวรุ่งของอันเดอร์เลชมาร่วมทัพ เชเรมี่ โดกูแข้งวัย 18 ปี เปิดตัวในทีมชุดใหญ่ของอันเดอร์เลชตั้งแต่อายุเพียงแค่ 16 ปีเท่านั้น โดยในปัจจุบันเจ้าตัวลงสนามในทุกรายการให้กับทีมไปแล้ว 34 เกม ทำไปได้ 5 ประตูกับ 4 แอสซิสต์ โดยเจ้าตัวติดทีมชาติครั้งแรกในการแข่งขันยูฟ่าเนชั่นลีกเมื่อ 2 เกมล่าสุดที่ผ่านมาอีกด้วย โดยถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะเพิ่งติดทีมชาติเป็นครั้งแรก แต่ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจเลยทีเดียว โดยนัดแรกนั้นได้ลงสนามในฐานะตัวสำรอง ในเกมที่ทีมชาติเบลเยียม บุกเอาชนะทีมชาติเดนมาร์กไปได้ 2-0 ก่อนที่จะลงเล่นเต็ม 90 นาที พร้อมทำ1ประตู ช่วยให้ทีมถล่มทีมชาติไอร์แลนด์ไป 5-1 โดยรายงานจากสื่อในประเทศบ้านเกิดของนักเตะได้เปิดเผยว่าลิเวอร์พูลนั้นสนใจนักเตะรายนี้มานานแล้ว และเตรียมมอบข้อเสนอ 25 ล้านยูโรให้กับอันเดอร์เลชเพื่อขอซื้อตัวโดกู พร้อมเงื่อนไขปล่อยให้ยืมตัวใช้งานตลอดทั้งฤดูกาลนี้ก่อนอีกด้วย สำหรับลิเวอร์พูลนั้น เตรียมที่จะลงเล่นเกมเปิดสนามพรีเมียร์ลีกอังกฤษในค่ำคืนนี้ โดยจะพบกับลีดส์ยูไนเต็ดทีมน้องใหม่ เวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าทีมของเราจะสามารถเปิดแอนฟิลด์เอาชนะลีดส์ยูไนเต็ดได้หรือเปล่า และเกมนี้จะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ และถ้าหากคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวัน วันละ 3 รอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเรา ที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจ คุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับ ขอบคุณครับ